สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำเห็ดที่เราเพาะไว้นะคะ มาทำเมนูกับข้าวให้พี่ๆทานกันนะคะ เป็นเมนูอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ เนื่องจากขี้เกียจล้างครกนะคะ ก็เลยใช้วิธีนี้เลยค่ะ ง่ายสะดวกดีค่ะ นี่ ต่อด้วยใส่กระเทียมลงไป ชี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  ป้งเป้งป้งเป้ง แล้วก็หยอดน้ำมันหอยลงไปนะคะ แล้วแต่ชอบเลย ผัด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  เติมน้ำลงไปนะคะ กันกระทะไหม้นะคะ ผัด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  ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ มะเขือนี้นะคะ เป็นมะเขือที่คุณป้าที่ออฟฟิศเอามาให้ค่ะ แกปลูกเองเลยนะ มีทั้งมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือยาวนะคะ ใส่ผัดผัดรวมกันไปเลย อันนี้ชิ้นใหญ่ไปนะคะ หั่นให้มันเล็กลง ผัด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  ชิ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  ฟิง ใส่น้ำมันหอยไปเพิ่มค่ะ นี่ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ผัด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  น่ากินไหม พอมะเขือเริ่มนิ่มนะคะ เราก็ใส่ใบโหระพาลงไปให้หอมๆเลยนะคะ นี่ ชอบมากเลยใบโหระพา ฟริง น่าทานไหม ต่อไปนะคะ มาผัดถั่วลันเตากับเห็ดกัน นี่ไงเห็ดที่เราปลูก ปุ้ง มีผักน้ำพริกปลาทอดเสร็จแล้ว ทานข้าวกันค่ะทุกคน